ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แม่เมย์พาลูกสาวน้องมายู เที่ยวบ้านสวน เรียกว่าเป็นคุณแม่คนเก่งที่ทุ่มเทให้กับงานมากๆสำหรับสาวเมย์ปทิดา ที่นอกจากเธอจะผันตัวเองมาเป็นผู้จัดละครแล้ว ลูกสาวคนสวยอย่างน้องมายู ยังฉายแววความน่ารักสดใส เหมือนกับคุณแม่เข้าไปทุกวัน โดยแม่เมย์มักจะออกมาอัปเดตความน่ารักของลูกสาวผ่านทางอินสตาแกรมให้แฟนๆได้ชมกันอยู่ตลอด แถมคุณพ่อหนุ่มกรรชัยและแม่เมย์ยังส่งลูกสาวเรียนโรงเรียนนานาชาติฮาโล เพราะตัวแม่เมย์อยากให้น้องได้ศึกษาในโรงเรียนนานาชาติ เพราะว่าทั้งคู่จบมาจากโรงเรียนไทย ภาษาอังกฤษอาจจะมีข้อจำกัด เลยอยากให้ลูกมีโอกาสได้เรียนดีๆ ได้เรียนในสิ่งที่ทั้งคู่ไม่ได้รับในสมัยเด็กๆ ซึ่งที่ผ่านมาน้องมายูแอบชิมลางในวงการ การเป็นพิธีกรในรายการดาวินชีเด็กถอดรหัสคู่กับคุณพ่ออีกด้วย และเมื่อเริ่มโตเป็นสาว น้องมายูก็เป็นเด็กขี้อายมากๆ แถมเป็นเด็กที่มีความเป็นตัวเองสูง จนในบางครั้งคุณแม่ถึงต้องแอบขำในความเอ็นดูของลูกสาวเลยทีเดียว ล่าสุดแม่เมย์ได้พาลูกสาวเดินทางไปหาคุณตาคุณยาย ที่จังหวัดจันทบุรี โดยบ้านสวนหลังนี้ตั้งชื่อว่า บ้านสวนภูรดา ซึ่งเป็นชื่อจริงของน้องมายู โดยแม่เมย์ได้ลงภาพโมเมนต์สุดอบอุ่น กับคุณตาคุณยาย และหลานสาว ขณะกำลังนั่งเล่นอยู่ในสวน พร้อมกับน้องมายู โชว์ปลูกต้นทุเรียนให้ชมกันด้วย ซึ่งบรรยากาศในสวนแห่งนี้ต้องบอกเลยว่า เขียวขจี ร่มรื่นเย็นสบายเอามากๆทำให้น้องมายูเดินชมสวนผลไม้ได้ทั้งวันไม่มีเหนื่อย และยังได้แชะภาพคู่กับคุณแม่ คุณยายไว้เป็นที่ระลึกด้วย เรียกว่าการมาเที่ยวบ้านสวนในครั้งนี้ทำให้น้องมายูและคุณแม่นั้นแฮปปี้มากๆ อีกทั้งยังเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ให้กับลูกสาว ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเห็นว่าน้องมายูใช้ชีวิตอยู่ในเมืองมากกว่าอยู่ต่างจังหวัด ซึ่งทริปนี้ก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ดีมากๆเลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ